สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพี่น้อง ผมนอนนาพี่น้อง
Okay.
วันนี้ เน้นน้ำไม่คือเก่าแล้วครับวันนี้ นี่ว่าให้พาพี่น้องไปตึกแหครับผมก็ตึกไว้แล้วล่ะผมบ่ได้เอากล้องไปนำนะพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องมึง อันนี้ผมจังสิถือกล้องไปพี่น้องมึงพี่น้องว่าผมได้ปลาหลายบันไดนะครับ ผมมาตึกมาตึกกับมัน กับมันพ่อใหญ่เพิ่นนะครับพ่อใหญ่เพิ่น ไปใส่มองอยู่เพิ่นใส่มองไว้เพิ่นจังสิมาตึกกับผมต่อนะครับ ผมมาตึกถ่ายไว้ตึกไว้แล้วล่ะ ว่ากะทิตึกอีกอยู่ครับ ไปเมืองหนองน้ำกันเลยครับว่าเป็นเดินเหรียญน้ำบ่ครับแต่ผมก็เหรียญมาแล้วครับ ไปเมืองกันเลยครับ อ่าเอาละครับผมพี่น้อง กำลังไปหอดน้องสาพี่น้อง ไปเมืองกันเลยครับนี่นะครับหนองน้ำครับ นี่ครับ มองผมก็ใส่ไว้สองปากพี่น้อง ทึ่งมาทึ่งใส่มอง แล้วก็ตึกแหพร้อมพี่น้องนี่นะครับปลาบอล นี่นะครับน้องนี่แหละครับพี่น้อง อาทิมาเล่นกันนะผมก็เล่นไว้แล้วละ มาเมืองป่าพ่อใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องปลาเพิ่นได้หลายบ่ ปลาผมบ่ได้หลายบ่ได้หรอกครับผมผมก็มาตึก นี่เมืองพี่น้อง ปลาเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้ก็ได้หลายอยู่ครับก็ธรรมดาครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเมืองป่าผมบัดนี้ เมืองป่าผมนะพี่น้อง ไปพาไปเมืองป่าก่อนผมสิถ่ายพี่น้องเมืองนะครับ อันนี้ผมจังสิถ่ายตึกแหให้พี่น้องเมืองบัดนี้ ว่ามันสิได้อีกบ่นะพี่น้อง ไปเมืองกันเลยครับ เดี๋ยวไต่ขามกันกันกันแต่หน้าก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังมาครับได้ปลาไหลด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาคอปลาขาวปลากาพี่น้อง ครับอีกมันมีอีกมึงนึงครับพี่น้อง มีอยู่อีกแง่งหนึงเดี๋ยว อยู่แง่งนี่ก็มีครับ นี่นี่ครับพี่น้อง อันนี้อันนี้ปลามองเลยพี่น้องนี่ เห็นปะ ปลามองอยู่ในแง่งปลาแหอยู่ในคุพี่น้อง ไปกันเลยครับเดี๋ยวตึกแง่พี่น้องเมืองกัน อ่าเอาแล้วครับผมพี่น้อง วานในบัตร วานแหจัก หามันได้อีกพี่น้อง ผมก็ตึกแล้วล่ะนี่ก็แหมันยุ่งยุ่งอยู่นี่ วานก่อน หวานแหกระบอแตก เอาละครับพี่น้องถ้าผู้ใดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมน้ำแน่ครับ ผมขอเวลาไปงุ่มแหก่อนครับพี่น้องบ๊ายบาย